หากคุณกำลังมองหา Junior Camp ช่วงปิดเทอมให้ลูกได้ฝึกภาษาอังกฤษ พร้อมประสบการณ์ชีวิตต่างประเทศที่ปลอดภัยและได้คุณภาพ ต้องที่ฟิลิปปินส์ค่ะ iBreeze International Language Center ออกแบบคอร์สนี้มาสำหรับน้อง ๆ อายุ สิบถึงสิบเจ็ด ปี และมีเจ้าหน้าที่คนไทยดูแลตลอดทั้งทริป มีทั้งคอร์ส อี เอส แอล ที่เน้นเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน และคอร์ส ไอ เอลท์ สำหรับการเตรียมสอบในอนาคต น้อง ๆ จะได้เรียนแบบตัวต่อตัวกับครู ช่วยพัฒนาทักษะการพูด การฟัง และทักษะภาษาอังกฤษในเชิงวิชาการ รวมถึงการเรียนคลาสกลุ่มที่จะช่วยเสริมความมั่นใจ และกระตุ้นให้กล้าใช้ภาษาอังกฤษกับเพื่อนๆ จากต่างประเทศได้ด้วยนะคะ ในทุกๆ สัปดาห์จะมีการวัดผลการเรียนพร้อมอัปเดตให้ผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ และผู้ปกครองยังสามารถติดตามกิจกรรมต่างๆ ที่น้องๆ ไปทำได้ทางหน้าเพจของโรงเรียนด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม English Night ที่มุ่งเน้นให้ใช้ภาษาอังกฤษอย่างเป็นธรรมชาติ เช่น Presentation Contest ส่งเสริมให้น้องๆ มีความมั่นใจและกล้าแสดงออก หรือจะเป็นการเต้นซุมบ้าหลังเลิกเรียนให้น้องๆ ได้ขยับและออกกำลังกาย กิจกรรม Pop Song ให้น้องๆ ได้เรียนรู้คำศัพท์และประโยคภาษาอังกฤษผ่านการร้องเพลง และไฮไลท์เลยที่นี่ยังมีช่วงเวลา Snack Time ให้น้องๆ อิ่มเอมกับการทานพิซซ่าและขนมขบเคี้ยวพร้อมกับเพื่อนๆ ด้วยนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ในวันหยุดสุดสัปดาห์ยังมีกิจกรรมนอกโรงเรียนอีกมากมาย ทั้งเล่นเกมเสริมสร้างทีมเวิร์ก ดำน้ำชมฉลามวาฬ เที่ยวสวนสนุก สวนสัตว์ หรือช้อปปิ้ง โดยทุกกิจกรรมจะมีคุณครูคอยดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ เรื่องอาหารไม่ต้องกังวลนะคะ ทางโรงเรียนจัดอาหารครบสามมื้อแบบบุฟเฟ่ให้ทุกวัน ทั้งของคาวของหวานผักผลไม้ โดยเน้นโภชนาการครบ ห้า หมู่ให้น้องๆ ได้รับพลังงานอย่างเต็มที่พร้อมเรียนรู้ในทุกๆวันค่ะ อย่ารอช้าค่ะ พาน้อง ๆ มา Junior Camp ที่ iBreeze ประเทศฟิลิปปินส์ เรียนภาษาอังกฤษกับทีมคุณครูมืออาชีพ ที่มีประสบการณ์และความสามารถด้านการสอนภาษาอังกฤษ ให้ลูกของคุณได้ใช้เวลาปิดเทอมอย่างมีคุณภาพ พัฒนาทั้งภาษาและประสบการณ์ชีวิต สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทักหาเรา Speedy English in Philippines แล้วพาน้อง ๆ มาเก่งอังกฤษติด speed ไปด้วยกันนะคะ
Start now. Speed up your success. Speedy English in the Philippines by EduYoung.